สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลแขนสั้นผู้ชายนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ หรือว่า อาร์ เค ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพัน บาทนะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าเท่าไหร่นะคะ
สาม
สามสิบบาท
สามสิบสามบาท
สามสิบสาม บาทนะลูกค้าจ๋าสามสิบสาม บาทนะคะ
อ่าประมาณการ
อ่ะ ตากล้องขาเดินดีกว่า
อ่ะวนหน่อย
โอ้ทำไมสีสดดีแท้
ขอวนหน่อย
อ่าลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อโปโลแขนสั้นงานผู้ชาย แต่พูดถึงว่าเรื่องโปโลนะลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นนะ
ค่ะ
ว่าจะต้องชายอย่างเดียวหรอ ผู้หญิงใส่ได้ไหมใส่ได้จ้ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่ แต่ว่าหมวดนี้ของเขาหลักใหญ่ๆของเขาจะเป็นโปโลแขนสั้นผู้ชายเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าราคาคุ้มมากนะ
ใช่ค่ะ หกพันบาท
หกพันบาท ต้นทุน สามสิบสาม บาท
คุ้มมากเลย
นะลูกค้าจ๋าสามสิบสาม บาทเป็นงาน ยู เอส เอ รถ อาร์ เค จ้า
อ่า มาดูกัน มาดูกันนะคะ ลูกค้าจะอุ๊ยผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดนะคะลูกค้าค่ะ
ไม่เลยเนาะ
สวยเลย
ไม่สะอาดเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันรูปแบบทรงสไตล์นะคะลูกค้าจ๋าเอาขึ้นขึ้นใหม่แห้งแค่
ใหม่มากลูกค้าจ๋า
มีกี่ลูกเนาะมีกี่กระสอบเนาะ
มีไม่เยอะค่ะ มีไม่เยอะนะคะ
มีไม่เยอะต้องนั่งสมาธิก่อนหรือว่าจังใดเอามีไม่เยอะ
อ่ามี มีไม่เยอะค่ะ
มีไม่เยอะราคานี้มีไม่เยอะราคา หกพัน บาท
หกพันบาทเท่านั้นสวยมาก
เอาคือสวยแท้เอาคือไม่แท
ใหม่มากลูกค้าค่ะ
้
ป้ายห้อยมาเลย ป้ายห้อยมาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ อุ๊ย สวยมาก
ใหม่จริงค่ะ
เอาคือใหม่แท้
ใหม่มากใหม่เนาะ
ใหม่มากลูกค้าค่ะ
ใหม่มากต้นทุน สามสิบสาม บาทค่ะลูกค้าจะได้เป็นแขนสั้นแต่ว่าอาจจะมีเป็นคล้ายๆกับเนื้อกีฬานะลูกค้าจ๋าค้ามาบ้างนะลูกค้าจ๋าเนื้อกีฬาผ้ามันมันลื่นๆอาจจะมีมาบ้างแต่ว่าเน้นเป็นคอปกนะคะ
ค่ะ อ่ะใช่แล้ว อุ๊ยเขียว ค่ะ สามสิบสามบาท
คอปกคอโปโลเกรด
เกรดมาเลย สามสิบสามบาทนะคะ
สีแดงมาเลย
ลูกค้าค่ะ อุ้ยสวยมา
เกรดมาป้ายป้ายห้อยต่องแต่งมานะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์ก็ประมาณไซส์
กลูกค้าค่ะ ใช่แล้วค่ะ
M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะลูกค้าจ๋าคออวบๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์
ค่ะ ใช่แล
นะลูกค้าจ๋าไซส์ข้องคนไทยนะคะ
ว อ่ะก็จ่ายไทยทั่วๆไปนะคะไซส์มาตรฐานไซส์มาตรฐานเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย ทอมมี่
ป้ายป้ายห้อย
ทอมมี่ก็มีมาลูกค้าค่ะ ทอมมี่ต้นทุนเพียงแค่ สามสิบสาม บาทต่อตัวเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดเหลือไม่เยอะแล้วสำหรับวันนี้
ใช่แล้ว ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายแนวผู้ชายแนวโปโลอยู่แล้วซื้อเก็บซื้อตุนได้เลยนะคะ
ใช่แล้วจะสุดคุ้มมาก คุ้มจริงๆลูกค้าค่ะอู
คุ้มจริงค่ะป้าไป ป้าไปป้า
้ ป้ายหงป้ายห้อยนะคะ
ไป
แล้วค่ะ โอ้ เอช แอนด์ เอ็ม โอ้
ป้ายเยอะมากอะ
จับขึ้นมาก็ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วลูกค้าค่ะเป็นงานแบรนด์เลยนะคะ
ป้ายค่ะดูค่ะป้ายค่ะ เป็นลายริ้วเป็นสีพื้นนะลูกค้าจ๋าสีแดงสีส้มสีเขียวสีดำมีมาหมด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่าลวดลายค่ะแบบคลาสไตล์ค่ะลูกค้าจ๋าค่าทรงค่าไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าแต่หลักใหญ่ๆของเขาเป็นหมวดโปโลแขนสั้นนะคะ
อ่าใช่เลยอุ้ยเพียวตัวนี้สองป้ายเลย
งามเนาะป้า โถ
ให้สองป้ายไปเลยนะคะ กับต้นทุนเพียงแค่ สามสิบสาม บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะเน้นย้ำเลยนะคะ
ไนกี้มี
ค่ะ
ป้าไนกี้มือหนึ่ง
ป๊า
ไนกี้มือหนึ่ง
ด มือหนึ่งเลยบอก
ไนกี้มือหนึ่งเกรดมาไนกี้มี
ค่ะ
แล้วอาจจะเป็นป้ายห้อยเยอะๆนะลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะอาจจะเป็นแบรนด์ดังก็ได้โซนบ้านเขานะคะ
ใช่แล้ว อุ้ยใหม่สะอาดมากพี่เอาตรงนี้ก็ยัง
ป้า ดูป้ามือหนึ่งเลย
สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะคะ
อันนั้นคือใหม่ของแท้เลยสติกเกอร์แบบว่าพลาสติกนะคะยังไม่แกะออกเลยนะค้ะ
ใหม่มาก ใช่แล ว อุ้ยสวยแท้
ใหม่เนาะคือใหม่ค่ะทีนี้
ไม่มากลูกค้าพูด
ใหม่ค่ะ
พูดคำอื่นไม่ได้เลย
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
อุ๊ยอาดิดาสก็มา
โอ้ยแอโร่ค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ยแบรนด์
แอโร่แอโร่เออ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 ก็มีมานะลูกค้าจ๋า
แอโรเออร์คืออะไรครับพี่
แอโร่มีมาเคมีมานะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแบรนด์เยอะค่ะ
ค่ะ อุ๊ยอาดิดงอาดิดาสนะคะลูกค้าค่ะไนกี้
แบรนด์เย อะ ไนกี้นะคะเป็นแบรนด์แบบว่าแบรนด์กีฬาบ้านเรารู้จักด้วยนะคะ
โอ้ หลากหลาย โอ้ยพี่แอลอีกสักแบรนด์
อะไรคะ
Calvin Klein ซี
อ่า
เค ซี เค ก็มีมานะคะลูกค้าค่ะ
คาเวนคายเรายังมานะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าชอบกระสอบนี้เอฟได้ค่ะในราคา
ค่ะ
หกพัน บาท เรื่องไซส์เดี๋ยวขอวัดไซส์กับคนรีวิว
เท่านั้น ค่ะ
เอาง่ายๆขออ่ะไซส์ประมาณกล้วย
จ้ะ อ่ะใช่แล
กล้วยจะเยอะๆอัน้นี้ก็ไซส์พี่นะคะกล้วย
ว อันนี้ใช้เพียวนิดนึง
ไซส์กล้วยจะเยอะๆถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่ถามว่าเล็กไหมไม่เล็กพอดี
ใช่ค่ะ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ
พอดีพองามนะลูกค้าจ๋าพอดีเนาะแต่พอดี
ก็จะเป็น L ผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็น
ใช่ค่ะ L
L นะคะผู้หญิงก็จะเป็นเอ็กซ์
แต่ว่ามี M มาบ้าง
แอล นะคะ
นะคะอ่ะอ่ะตัวนี้เป็นของ Adidas ค่ะลูกค้าจ๋า Adidas นะคะ
อ่า อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คุ้มคุ้มคุ้มค่ะ
สวยๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะรีบเลย รีบเลยเหลือไม่เยอะแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะมีจำนวนจำกัดเลยนะคะ หมวดนี้นะ
ใช่ค่ะ Calvin Klein จ้า อ่ะไม่แน่ใจว่าลูกค้ากี่ท่านดูไลฟ์สดนะตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าฝากด้วยเจ็ดเดือนเจ็ดนะลูกค้าจ๋าเรานะเจอกั้นนะคะแจ้งทุกไลฟ์แจ้งทุกคลิปค่ะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นแฟนตัวยงเร็วๆเดี๋ยวเรามาแจกกันอีกรอบสำหรับเดือนหน้าเจ็ดเดือนเจ็ดอ่าโปรดีๆแบบนี้คืนกำไรให้ลูกค้าทุกท่านกติกาง่ายนิดเดียวค่ะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อจะได้เป็นแฟนตัวยงเร็วๆนะค้ะ
ค่ะ อ่ะใช่แล ว ค่ะ อ่า ใช่แล ว แค่นั้นเองนะคะ
แค่นั้นไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
แค่นั้นเอง อ่า ใช่แล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลยยิ่งเล่นเฟซนะบางลูกค้าบางท่านเล่นเฟซสิบสิบเครื่องค่ะกล้วยมีเพื่อนมีลูกมีหลานแชร์ให้รู้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามารับของแจกกันวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะคะ
ค่ะ อ่า อ่าเน้นย้ำวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเลยแจกฟรี
แจกเนี่ย แจกฟรีๆ
ฟรีนะคะลูกค้าค่ะ
จ่ายค่าขนส่งเองที่ปลายทางนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบหนึ่งก็ไม่น่าเกินสามร้อยเนาะประมาณกันนะคะอ่ะแต่เราไม่แน่ใจว่าจะแจกสี่สิบห้าโลหรือเปล่าร้อยโลหรือไม่
แค่นั้นเอง จ้ะประมาณการนะคะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้าโลดีไหม
หรือเปล่านะคะ
หรือเปล่าหรือจะแจกเป็น big bag เลย
อาฮาริโอ
เอ
ฮาหรือฮาหรือว่าเลยนะคะ
อ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ค่ะกล้วยเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะวันที่เจ็ดอาจจะเป็นถุงดีไหม
อ่ะก็ไม่แน่อีก อ่าอาจจะมีอาจจะใช่
เออลูกค้าจะอาจจะมีนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า ไม่ใช่เราไม่บอกนะคะแต่เราไม่รู้เหมือนกัน
ต่างคนต่างไม่รู้
เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้
ต่างคนต่างไม่รู้
อุ๊ยพี่เอ๋เขา featuring กัน
อะไรคะ
ฟิลล่า
อ่า
ฟิลล่า
เขา featuring กัน
ฟิลล่ากับอะไรเกาะกับอะไรเกาะอันเนี้ย
รวมๆกัน สโมสรอะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สโมสรมันเป็นยี่ห้อรถอะค่ะเฟอร์รารี่
ใช่ไหมคะ
เฟอร์รารี่นะคะของเฟอร์รารี่กับฟิลล่าลูกค้าค่ะอุ๊ยเด่นมากตอนนี้คือเด่นมากเขาเด่นมากนะคะน่าจะน่าจะเป็นสปอนเซอร์แข่งรถแหละว่า
เฟอร์รารี่ อุ้ยสีสวยมาก อ่าน่าจะมีส่วนนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเสื้อตัวนี้เหมือนแบบว่าออกรถคันนี้เลยนะ
ค่ะ อ่ะนะออกเฟอร์รารี่เลย
ออกแบรนด์นี้เลย
ออกเฟอร์รารี่เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ซื้อซื้อ ซื้ออะไรนะซื้อเสื้อตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าเหมือนเหมือนมีรถขับแบบว่าแบรนด์นี้เลย
อ่า อ่าแล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเองด้วย ปั๊มเชล
เท่เท่ดีนะ
พี่ค่ะ
อ่ะ ซี เค ค่ะลูกค้าจ๋า ซี เค ซี เค Adidas Nike ค่ะลูกค้าจ๋าเกรดค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยแบรนด์เยอะค่ะ
ค่ะ เยอะมากอ่ะลูกค้าค่ะ
แบรนด์เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากนะคะป้า
สีก็สดด้วยผ้าก็ค่อนข้างใหม่ด้วยลูกค้าค่ะอุ้ยคุณอะคุณอะโกยให้
ได้เนาะ ใหม่เลยค่ะ แต่ว่า Adidas Nike ก็จะเยอะๆหน่อย
ค่ะ
Adidas Nike ก็คือจะไม่ยอมแพ้เลย
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
สำหรับหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ
อ่าสุดคุ้มเลยลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวเลยชอบกระสอบรีวิว F ได้เลย F หน้าไลฟ์ตอนนี้ได้เลยนะคะหรือชอบกระสอบใหม่ก็ได้นะคะมีเช่นกันมีพร้อมส่งเช่นกันนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะมีพร้อมจัดส่งเลยก็ว่าได้นะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้เอฟได้
ค่ะ
รับเป็นกระสอบใหม่ก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าหรือทางที่ดีค่ะลูกค้าจ๋ารับเหมาหมดเลยก็ได้แต่ว่าเหลือไม่เยอะนะน่าจะเหลืออยู่ประมาณสองสามลูกเท่านั้นเอง
อ่ะ มี อ่าใช่แล้วนะคะ
นะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ขายดีเราบอกต่อราคาสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าถือว่าราคาประหยัดนะ
เนาะ
ประหยัดนะลูกค้าจ๋า
หกพันบาทเอง
ราคา หกพัน ได้เกรด A
ใช่แล้วยั่วๆเลย
ได้แบรนด์ที่หลากหลายนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้เห็นแบรนด์แบบนี้เยอะๆค่ะกล้วย
ใช่แล้วค่ะ อ่า ไม่ใช่ล้วนนะ
กระสอบนะอาจจะแบรนด์เยอะกว่านี้ก็ได้
อ๋ออาจจะ
ใครจะรู้
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะคะอ่ะ
ไม่แน่นะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำให้ลูกค้าซื้อหมดเลยจะได้แบรนด์เยอะๆนะคะ
อ่ะใช่แล้วรับทั้งหมดเลยลูกค้าจะอ่ะไนกี้อีกแล้วไนกี้ก็มีมาอีกแล้วลูกค้าจะพูดแบน
แบรนด์อีหลีอุ้ยแรงเลิก
เยอะมากอุ้ยแรงเลิกก็มาเหรอคะพี่เอ๋คะ
ป๊า ดแรงเลิก อ่า เอช แอนด์ เอ็ม Nike Adidas
ป๊าด ค่ะ
Guess อะไรอีกคะโปโล
ค่ะคาเวนคายฟิลล่า
Calvin Klein ป๊า
นะคะลูกค้าค่ะโอ้ลาฟลอเรนอ่าโอนาวีนะคะลูกค้าค่ะหลากหลายมากนะคะหลายแบรนด์มาก
ด American Eagle ป๊า ด แบรนด์จริงนะลูกค้าจ๋าแบรนด์จริงแบรนด์จังแต่ถามว่าแท้ไหมแท้ทุกตัวไหมคะการันตีแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีจ้ะลูกค้าจ๋า
ไม่ได้การันตีนะคะ
อ่าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นนะคะจุดนี้เราต้องขออภัยลูกค้าด้วยอาจจะแท้ทุกตัวก็ได้อุ
ไม่แน่ไม่ แน่
The North Face ค่ะ กล้วย
The North Face ก็มาเลยเหรอคะพี่แอลค่ะ
The North Face ค่ะกล้วยค่ะป๊า
โอ้โหโอ้โหนะคะ
ด ถามจริงๆ ไม่ได้ยอมแพ้เลยนะ เรื่องแบรนด์นะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ไม่ยอมแพ้เลยใช่ไหมคะ
The North Face ยังมานะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากนะคะอ่ะอันนี้เราประมาณการ
คร่าว
ใช่ค่ะวิบูอ่ะบู
ๆยังอีกเหรอคะพี่แอลคะ
banana ค่ะกล้วย banana
บานาน่าก็มีมาเหรอคะ
อ่า banana จ้า
ขอโชว์ป้ายได้ไหมอ่ะอาจจะเป็นแบรนด์ของฝั่งบ้านเขาแต่ว่าโชว์ป้ายนิดหนึ่งป้ายใหม่มือหนึ่งมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย under หน่อยได้ไหม
อีกแล้วเหรอคะพี่แอล
ไม่ไปได้ไหม ไม่ไปได้ไหม
แล้วแต่พี่แอลเลยค่ะ
under จ้าลูกค้าจ้า under under นะลูกค้าจ้า
Under Armour บอกคะ
under under นะลูกค้าจ้า under นะคะป้า under ทับหมดเลยเด้อ under ทับหมดเลยขอ Adidas นะลูกค้าจ้า Adidas สโมสรอะไรเอ่ย
ไหนเอ่ยฮัลโหลอุ๊ยเรียวมาดริด
อ่า อ่า
เรียวมาดริดก็มีมาป๊า
ค่ะ
ดได้เสื้อสโมสรด้วย
อันนี้เป็นของ Adidas นะคะลูกค้าจ๋าเป็นของ Adidas นะคะอ่ะ
เรียวมาดริดมาเลยนะคะ
อันนี้เราประมาณการส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการนะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นหมวดเสื้อโปโลแขนสั้นผู้ชายนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค นะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะลูกค้าจ๋าราคา หกพัน บาท น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ ขออนุญาตประมาณการนะคะ สามสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ มักเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ